ก็ Pat1 ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้อ ยี่สิบ นะคะ โจทย์มีอยู่ว่า คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนจำนวน สามสิบ คน มีค่าเฉลี่ยเลขคณิตและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ ยี่สิบห้า คะแนน และ ห้า คะแนนตามลำดับ ถ้านำคะแนนของนายสายชลและนางสาวฟ้า ซึ่งสอบได้ ซึ่งสอบได้ ยี่สิบ คะแนน และ สามสิบ คะแนนตามลำดับ มารวมด้วยแล้วส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเท่ากับเท่าใด เราก็จะแบ่งทำตอนแรกนะคะ ตอนแรกก็จะหาใช้สูตร x bar x bar เท่ากับ ซิกมา x ส่วน n แทน x bar เท่ากับ ยี่สิบห้า เท่า เท่ากับ ซิกมา x ส่วน สามสิบ นำ สามสิบ นำ สามสิบ ขึ้นมาคูณกับ ยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ เท่ากับซิกมา x นะคะ แล้วก็จะมาหาเอ่อส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช้สูตรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน สูตรก็คือ s เท่ากับ root ซิกมา วงเล็บ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n นะคะ s เท่ากับ ห้า เท่ากับซิกมา x ซิกมา xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n เราก็จะได้ เราก็จะถอดรูทออก ห้ากำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า แล้วก็ n เท่ากับ สามสิบ นำ สามสิบ ขึ้นมาคูณกับกับ ยี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ตอนหลังนะคะ ใช้สูตรเดียวกันเลยค่ะ แต่เราจะเพิ่มตอนหลังมันจะเพิ่มเอ่อยี่สิบ กับ สามสิบ แล้วก็บวก ยี่สิบ กับ สามสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ บวก ยี่สิบ บวก สามสิบ ส่วน สามสิบสอง เพราะว่าเพิ่มมาอีก สองคน เราก็จะได้คำตอบเป็น ยี่สิบห้า x bar เท่ากับ ยี่สิบห้า ใช้สูตรเดิมนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วเราก็จะเอาส่วนที่ได้จากตอนแรก มาบวกกับตอนหลังค่ะ บวกกับก็คือ รูทเจ็ดร้อยห้าสิบ บวก วงเล็บ ยี่สิบ ลบ ยี่สิบห้ากำลังสอง บวก สามสิบ ลบ ยี่สิบห้ากำลังสอง ส่วน สามสิบสอง เราก็จะได้ รูทแปดร้อยส่วน สามสิบสอง เท่ากับ รูทยี่สิบห้า ถอดรูทออกมาก็ได้เป็นห้าคำตอบข้อสองค่ะ ตอบห้า Pat หนึ่งมีนา ห้าหกข้อยี่สิบสามนะคะ โจทย์มีอยู่ว่าครอบครัวหนึ่งมีสมาชิก หกคน มีอายุเฉลี่ยสามสิบสี่ปี ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของอายุเท่ากับแปดปี อีกหกปีต่อมามีญาติสองคนมาขออยู่ ขออยู่อาศัยด้วย โดยที่ญาติทั้งสองคนมีอายุเท่ากัน เท่ากับเฉลี่ยของทั้งหกคนในครอบครัวนี้พอดี สัมประสิทธิ์การแปรผันของอายุของคนทั้งแปดคนนี้เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ เราก็จะมาหาหกปีก่อนนะคะ x bar ของหกปีก็คือสี่สิบ s เท่ากับแปด n เท่ากับหก แล้วก็จะใช้สูตรส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ก็เติม s เท่ากับแปด n เท่ากับหก แล้วก็ย้ายหก ย้ายหกมาขึ้น อ๋อ ขออภัยค่ะ แปดนะคะ แล้วก็จะถอดรูทแปด แปด แปดกำลังสองเท่ากับหกสิบสี่ แล้วก็ย้ายหกขึ้นมาคูณกับหกสิบสี่เท่ากับสามร้อย สามร้อยแปดสิบสี่ค่ะ ต่อมานะคะ โจทย์มีบอกว่าต่อมามีญาตินะคะ มีญาติสองคนมา มาอยู่ด้วยอายุสี่สิบปี มีสองคนนะคะ x bar ก็จะเพิ่มมา x อ๋อ ขออภัยค่ะ x bar ก็จะเท่าเดิมนะคะ ก็คือสี่สิบ s s ยังหาไม่ได้ n นะคะ เพิ่มมาอีกสองเท่ากับแปดค่ะ เราก็จะใช้สูตรเดิมนะคะ แทนค่าลงไปเลยค่ะ แล้วก็บวกเพิ่มนำจากหกปีต่อมามาใส่ตอนสองคนหลังนะคะ ก็จะได้แปด สามร้อยแปดสิบสี่บวก วงเล็บสี่สิบลบสี่สิบกำลังสองบวกสี่สิบลบสี่สิบทั้งหมดกำลังสองส่วนแปดแล้วก็จะได้รูทสี่สิบแปดถอนรูทออกมาได้สี่รูทสามโจทย์ถามหาสัมประสิทธิ์การแปรผันนะคะ สูตรของสัมประสิทธิ์การแปรผันก็คือ x ส่วน x bar แล้วก็แทน x เท่ากับสี่รูทสามส่วน x bar ก็คือสี่สิบแล้วก็ตัดสี่กับสี่ออกนะคะ ก็ก็จะเป็นรูทสามส่วนสิบตอบข้อหนึ่งค่ะ